ครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบต nmc นะครับ ตัวเนี้ยเป็นแบตเสื่อมสภาพแล้ว ซึ่งอยู่ๆโวลต์มันก็ตกไปเลยนะครับ พอดีมีสมาชิกท่านหนึ่งให้มา ผมก็เลยจะเอามา เนี่ยเห็นป่องเห็นไหมครับ สองข้างนะครับ ก็เลยจะเอามันมากระตุ้นด้วยแบตสามสองหกผมนะครับ จี้ไปจี้มานะครับ มือมือก็ร้อนไหม้ไปเลย ก็กระตุ้นไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลยได้เทคนิคอะไรดีๆนะครับ ในการจะเทสมันนะครับ โดยไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวจะซัดมันด้วยลูกสิบเอ็ดสักห้าเม็ดนะครับ ว่าจะลูกโดดแต่ว่าเออลูกโดดหายาก แล้วผมก็เหลือไม่กี่เม็ดด้วยนะครับโดยผมจะวางประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะยิงที่ระยะสิบเมตรนะครับเอ่อนี่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนของความปลอดภัยก่อนข้อแรกก็คืออุดหูฟังก่อนนะครับ ด้วย เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคฮัลโหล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 ได้ยินไหมเงียบไปเลยฮัลโหลฮัลโหลโอเคก็จะบรรจุนะครับห้านัดตัวนี้นะครับด้วยปืนพกขนาด สิบเอ็ด มม นะครับ เป็นรุ่น Limited Special ทำเองนะครับแบบก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สิบ เมตร ไม่รู้จะโดนบ้างหรือเปล่านะครับนัดแรกนะครับนะครับ พอดีมันล้มก็เลยต้องนัดที่สองต่ออ้อมันมีน้ำระหยดมาด้วยนะครับ น้ำแตกไปแล้ว เราอย่าเพิ่งไปโดนมันโอเคถอยไปคือเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เราจะไม่หันปากกระบอกไปทางคนหรือขึ้นฟ้านะครับ มีปัญหาเราจะได้ลงดินไปแล้วก็หลักการยิงเนี่ยควรจะยิงให้มันลงดินนะครับ อย่ายิงขึ้นฟ้า ไม่ต้องมา สี่เม็ดเข้าไปสองนะครับ เหลืออีกเม็ดหนึ่ง เคลียร์นะครับ ก็จากทั้งหมดห้าเม็ดนะครับ เข้าไปหนึ่งเม็ดนะครับ อ่าเข้าไปสองเม็ด ตุงๆเลย ก็ไม่ระเบิดนะครับ เอาหูฟังออกก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรระเบิดนะครับ กลางเป้าสวยงาม โอเคครับ ขอบคุณครับ